สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกพาพ่อแม่พี่น้องมาหม่นมามุดฮั้วหนามเก็บเห็ดหูหนูอยู่ข้างคลองหน้าบ้านนี่เด้อจ้านี่ ยายแอ๋วก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะจ้า บ้านยายแอ๋วอะ เหลียวไปนะจ้า ก็เห็นนั่นล่ะ เห็นพอมุมๆเนี่ยค่ะ บัดนี้ก็มาเบิ่งเลยค่ะ <laughs> ยายแอ๋วมามุดฮั้วหนามนี่จ้า ทางสิเข้าไปฟาร์มไปหาเก็บข้างคลองนั่นล่ะ มื้อนี้ฝนตก ยายแอ๋วบ่ย่างไกลจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็เลยเข้ามาเก็บอยู่ในฮั้วนี่ล่ะ ยายแอ๋วมาเก็บประจำ ฮั้วนี่เพิ่นสะอาดอยู่ค่ะพี่น้อง หม่องนี้น่ะสะอาด มีหนามมีหยังเต็ม ยายแอ๋วมาตัดหนามออกหน่อยหนึ่งบางหัน บัดนี้ก็มาเก็บเห็ดหูหนูนำยายแอ๋วหัวเถิกกันเลยจ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้คึดฮอดแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกเด้อจ้า <laughs> ถ้าว่าแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกหายไปไส คือบ่เห็นมาเก็บหงเก็บเห็ดลงคลิปให้เบิ่งอีก ปะสิว่าล่ะค่ะ มันอึดเห็ดค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มีแต่เห็ดหูหนูนี่ล่ะ พอยายแอ๋วสิได้เก็บก็ได้ เก็บจักหน่อย พอได้ลงคลิป มักลงมักเฮ็ดคลิปจ้า เบิ่งอันนี้ จะเบิ่งดูเอาได้บ่ค่ะ เมื่อวานนี้ยายแอ๋วไปหาย่างเลาะข้างคลอง มีอยู่แต่ว่าเพิ่นแห้งพี่น้อง ก็เลยบ่เก็บเพิ่น เก็บอยู่แต่บ่ลงคลิป มันบ่เป็นตาลงจ้า เพราะว่าหูหนูเพิ่นแห้ง นี่ล่ะจ้า ยายแอ๋วก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ก็มาลงคลิปสั้น เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องสิได้บ่ลักหนีแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิก <laughs> เด้อจ้า นั่นแหละจ้า ยายแอ๋วก็ออกมาแล้ว มุดเข้าไปเอาในหั้นละบางหั้นนะ เพิ่นสะอาดอยู่จ้าหม่องนี้ เพราะว่าน้ำบ่ได้ท่วมขึ้นมาค่ะ แล้วเพิ่นอยู่ในอุ้มหนาม บ่มีผู้ใดไปมุดไปหมุนคือแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกเด้อค่ะ พาเบิ่งค่ะ นั่นก็เฮือนแม่ใหญ่แอ๋วจ้าพี่น้องนั่นล่ะ เห็นพอคุ้มมุมล่ะค่ะ